ขออนุญาตอัปเดตเลยเห็นว่าเดี๋ยวเตรียมตัวจะไปเปิดศูนย์
ครับชื่นใจนะครับขอบคุณคนไทยทุกคนเลยนะครับรวมถึงคนลาวทุกคนด้วยนะครับที่ช่วยกัน
นะอ่าฮะ
พี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยครับ ศูนย์หัวใจสองฝั่งโขง
อ่าฮะ
เสร็จแล้วนะครับศูนย์หัวใจและผ่าตัดหัวใจและหลอดเลือดที่นครพนมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดือนหน้าก็จะไปส่งมอบแล้วครับ
อุ้ยฟังแล้วขนลุกแล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึกเราตอนนี้ครับผม
ผมชื่นใจนะครับได้ดูจากคลิปแล้วก็ภาพของทาง ทีมงานที่ส่งมาให้คุณหมอคุณพยาบาลที่ส่งมาให้ก็ดีใจครับ ต้องขอบคุณซัพพลายเออร์ทุกๆยี่ห้อเลยครับที่มาช่วยกัน ทั้งลดราคา ทั้งแถม
อืม
มันเลยทำให้90กว่าล้านในตอนที่ไหว้เนี่ยมันเพิ่ม
อืม
มูลค่ามันเพิ่มไปเกินกว่านั้นมาก
อืม
นะครับทำให้เราได้อัปเกรด เครื่องมือที่ดีที่สุดในแต่ละแผนกให้กับทั้งสองโรงพยาบาลทั้งนครพนมแล้วก็แขวงคำม่วนของเรานะครับคุณหมอคุณพยาบาลทุกคนก็
อืม
ชื่นใจมาก
อืมอืม
นะครับก็ขอบคุณแทน
เป็น
ทุกคนด้วยครับ
เป็นเสร็จแล้วใช้เวลาร่วมกี่ปีครับผมในการเตรียม
ประมาณปีกว่านะครับ
โอ้ปีกว่าก็ได้
ประมาณปีกว่า
อืม
ความสำเร็จแล้ว
เพราะว่าตั้งแต่หลังจากไหว้เสร็จแล้ว เราก็เริ่มประชุมแล้วก็ คุณหมอคุณพยาบาลเขาก็เริ่มประชุมกันเลยครับว่า อะไรคือสิ่งที่จำเป็น
อืม
แล้วก็สำคัญที่สุดของทั้งสองฝั่งโขง
อืม
นะครับพอได้เราได้ลิสต์รายชื่อมาก็ ทั้งทางเทใจทั้งทางทีมวันแมน ก็เริ่ม ประชุมนะฮะแล้วก็ให้คุณหมอคุณพยาบาลติ๊ก
อืม
ว่ารุ่นไหนตัวไหนที่มันจะช่วยพ่อแม่พี่น้องเราได้ดีที่สุด
อืม
ถ้าก็อ่ะ
ซึ่งสิ่งอุปกรณ์ที่จำเป็นก็คือตอนนี้ก็อยู่ที่ศูนย์นี้เรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่างพร้อมใช้งาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างศูนย์นี้มีความสำคัญยังไงกับในพื้นที่ว่ามันอาจจะขาด
ครับ
ในเรื่องของ
เขาไม่มีฮะ
ไม่มีเลย
สุไม่มีเลยครับที่นครพนมเวลาที่ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยว
อืม
หรือว่า คนนครพนมเองรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงรวมถึงพ่อแม่พี่น้องชาวลาวเกิดเหตุเกี่ยวกับหัวใจ จะต้องขึ้นรถ Emergency นะฮะแล้วก็ไปส่งอีกจังหวัดหนึ่งซึ่งมันใช้เวลาระยะเวลาค่อนข้างจะนาน
อืม
ต่อไปนี้เราจะได้มีแล้วครับและที่สำคัญนครพนมโตขึ้นทุกๆปีนักท่องเที่ยวมากขึ้น
อืม
ดังนั้นศูนย์หัวใจตัวนี้ก็จะพัฒนา ในอนาคตจะพัฒนาเพื่อตอบสนอง ความต้องการของคนไทย รวมถึงคนลาวได้เพิ่มขึ้นอีกนะครับก็ผมต้องขอบคุณอีกครั้งขอบคุณทุกคนที่ช่วยกัน
เคยคาดการณ์ไหมครับว่าโครงการนี้จะช่วยได้ประมาณกี่ชีวิต
จริงๆแล้วตัวผมเองไม่ได้คาดการเอาไว้แต่ทางคุณหมอก็จะส่ง เขาเรียกว่าประวัติ
อ๋อฮะ
ที่รักษาหายไปนะครับ
ครับผม
คือทางศูนย์หัวใจเนี่ยเพิ่งเสร็จคงจะยังไม่มีประวัติแต่ทางแขวงคำม่วนเราช่วยไปได้หลายหมื่นแล้วครับ
โอ้
ครับ
ครับผม
ครับแต่ว่าทางแขวงคำม่วนไม่ใช่ศูนย์หัวใจนะครับแขวงคำม่วนก็จะเป็น หลายๆหลายๆแผนกรวมกันที่ทางแขวงคำม่วนยังขาดอยู่
อือหือ อืม
แล้วส่วนตัวเราโครงการนี้จะมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นอีกไหมครับ
เล็งขยายต่อยังไงไหมพี่โน่
จริงๆแล้ว มันก็หมด หน้าที่ ของตัวเราแล้วนะครับ
อืม
เราต้องการจะหาสิ่ง ที่ดีที่สุดให้กับ ประเทศเราให้กับพ่อแม่พี่น้องเราทั้งสองฝั่งโขง มันสำเร็จลุล่วงหมดแล้วครับต่อไปก็ เป็นหน้าที่ของทุกคน ที่จะต้องช่วยกันดูแลตัวเอง ถ้าตัวเราเองดูแลตัวเองดีสุขภาพแข็งแรง ก็ลดภาระหน้าที่ของทางโรงพยาบาลลงไปได้เยอะ นะครับ ต่อจากนี้ไปผมก็คงจะ กลับไปโฟกัสในเรื่องของสิ่งแวดล้อม นะครับที่เดินเก็บขยะกันมาตั้งหลายปีนะครับแต่พอโควิดมาปุ๊บทุกอย่างมันก็เหมือนกับต้องเริ่มต้นใหม่หมด
อืม อืม
พวกเราทุกคนกลับมาใช้พลาสติกกันอย่าง มากมายถุงขยะหลอดพลาสติก
อืม
แก้วที่ใช้ครั้งเดียวทิ้งอะไรเงี้ยแต่ว่า เราใช้มันแค่ประมาณเต็มที่ก็ครึ่งชั่วโมงฮะ
อืม
แต่แก้วนั้นอยู่กับเราไปอีกอย่างน้อยๆ300ปีฮะ แล้วก็ยังกลายไปเป็นพวกไมโครพลาสติก อยู่ในท้องปลาท้องกุ้งท้องหอยแล้วพอเรากินพวกสัตว์เหล่านั้นพวกนี้ก็กลับเข้ามาอยู่ในท้องเราเราก็ป่วย
แล้วโครงการเก็บรักจะกลับมา
ผมคงต้องทำคงจะทำเรื่อยๆครับจนกว่า ผมตั้งเป้าไว้เล่นๆนะครับ
อืม
คือเราอยากให้หลุดจาก1 ใน 10ของประเทศที่ทิ้งขยะพลาสติกลงทะเลมากที่สุดในโลก
อืม
ก็ไม่รู้ว่าจะทำสำเร็จไหมแต่ว่า ก็จะลองทำดู
แล้วเห็น
ก็อาจจะทำคนเดียวไม่ได้หรือเปล่าเพราะว่าเหมือนแบบมันเชิงนโยบายเลย
แน่นอนครับทำคนเดียวไม่ได้ครับก็ต้องช่วยกันครับแฟนๆทุกคนพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคน ก็คงต้องช่วยกัน อยู่ที่ หัวใจทุกคนนะครับว่าคิดว่าเอ๊ะเรื่องสิ่งแวดล้อมมันสำคัญพอไหมแต่ในส่วนตัวของผมแล้ว
ครับ
มันสำคัญมากกว่าเรื่องอื่นๆเลยครับเพราะว่า เรื่องของเงินทองความรวยความจนน่ะ มันมีคนรวยขึ้นแล้วก็จนลงทุกวัน
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าเราอากาศนะฮะ อากาศมันเสียไม่ว่าคุณจะรวยหรือจนคุณใช้อากาศเดียวกันหายใจนะครับ
อืม
มันส่งผลหมด ทุกเพศทุกวัยด้วยผมเลยอยากให้มันดีครับ
พูดได้ว่าโครงการเนี่ยประสบความสำเร็จไปแล้วได้มีโครงการอื่นๆได้เข้ามาติดต่อพี่โตโน่บ้างไหมครับผมว่าอยากจะร่วม
ติดต่อเยอะครับ
หรอครับผมแล้วมีอะไรที่เราสนใจบ้างไหมครับผม
ก็สนใจอยากช่วยหมดทุกโรงพยาบาลเลยครับแต่ว่ามัน ผมก็มีแค่ตัวเท่านี้ครับ <laughs> ผมก็อยากจะทำแต่ว่าใช่ครับก็ต้อง โฟกัสกับงานของเราด้วยทั้งละครทั้งคอนเสิร์ตทั้งภาพยนตร์
อือหือ
แต่ถ้ามีเวลาแล้วมองว่าจะช่วยเขาได้ จำเป็นจริงๆผมยินดีอยู่แล้วครับ
อืมอืม
ครับ
พูดประมาณแล้วกันนะครับเห็นว่าล่าสุดไปเข้ากองละครเจ็บคออะไรเลยครับเลย
อืม
อ๋อ
ที่ได้ไอ
เจอสโมกครับ
อ่าฮะเป็นไงบ้างครับผม
เจอสโมก ก็แสบคอครับ วันนี้ก็ต้องเล่นคอนเสิร์ตมันก็เลย จะลำบากนิดนึงแต่ว่าได้ครับได้
อืมไม่ว่าฝุ่นอะไรใช่ไหมพี่ช่วงนี้ฝุ่นเยอะนะ PM นะ
ไม่ใช่ฝุ่นนะ PM ก็เยอะจริงฮะแต่ว่าถ่ายเราไปถ่ายไม่ได้ถ่ายในกรุงเทพไงเราถ่ายในป่า
อื
คือถ่ายละครเป็นไงครับช่วงนี้โหมถ่ายละครเยอะมาก
ม
ใช่ครับแต่ก็สนุกมากครับชอบไม่เคยเล่นย้อนยุค ไม่เคยเล่นพีเรียดแล้วต้องมาศึกษาเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็ใช้ภาษา อยุธยานะครับ
เออภาษาของเราก็เป็นเอกลักษณ์ด้วยเราเคยไปพูดภาษานั้นยากไหมครับผม
ยากนะครับ
อ๋อ
แต่ก็พยายามฝึกฝนนะฮะพอเริ่มเข้าที่มันก็เริ่มรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ดีแล้วก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของประวัติศาสตร์ด้วยก็รู้สึก อยากให้คนได้ดูจังเลย
อ๋อแล้วคืนทุนด้วยนะคะเพราะพีเรียดส่วนมากถอดเสื้อ
อะไรนะจ๊ะ
<laughs> พีเรียดส่วนมากถอดเสื้อใช่ไหมคะ
<laughs> ผมไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยครับ
ไม่แต่หนูคิดเนี่ย
<laughs> ก็แล้วแต่ผู้กำกับบางทีเขาก็ถอดครับถ้าอยู่คนเดียวเขาก็ถอดแต่ถ้าเกิดว่าเขา ต้องเข้าเมืองเขาต้องทำหน้าที่ของเขาตัวละครเป็น
<laughs> อ๋อฮะ
กรม นครบาลนี่ครับ
อ๋อฮะ แล้วเราต้องฟิตร่างกายอะไรไหมครับ
เป็นกรมลาดตระเวนอะไรนะครับ
เราต้องฟิตอะไรร่างกาย
ก็ต้องฟิตครับ
อืม
ต้องฟิตเนสควบคุมอาหาร ครับ
ครับอ่าถึงเรื่องของพี่ชายนิชาแต่งงานล่าสุดครับผม
ไปร่วมงานแต่ง
ครับ
ชุดเหนือมาเลยเป็นไงบ้างครับบรรยากาศบรรยากาศ
น่ารักมากเลยครับผมไม่เคยไปร่วมงานแต่งประเพณีแบบชาวม้งอะครับ
อือหือ
แล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหมันดีงามอะครับชอบขนบธรรมเนียมประเพณีที่แบบ หลากหลายแล้วก็ ไม่อยากให้หายไปอะ
อ๋อฮะอ๋อฮะ
เราได้เห็นพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งเจ้าสาวแต่งตัวเป็น ชาวม้งนะฮะแล้วก็มีการวิธีทำ วิธีขอเขย
อืม
พอขอเขยก่อนก็ค่อยไปขอสะใภ้อะไรเงี้ยครับมันเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยรู้มาก่อน
อ๋อเหรอฮะ อ๋อเหรอ อ๋อฮะอ๋อ
อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่ามันดีงามจังอยากให้พวกเรา
ฮะ
ช่วยกันรักษาสิ่งเหล่านี้เอาไว้จังเลย
ดูน่ารักดีนะครับ
ไม่อยากให้หายไป
อ๋อแล้วเป็นไงตัวเราได้ไปเก็บบรรยากาศมาแล้วได้คิดถึงงานแต่งตัวเองบ้างไหมฮะว่าจะ
งานแต่งตัวเอง ยังไม่ได้คิดเลยครับ
ไม่ได้เก็บบรรยากาศแล้วคิดบ้างไหมฮะว่าเหมือนแบบเอออยากจะมีแบบนี้บ้างไหมหรืออะไรพวกแบบเนี้ยฮะ
ก็ช่วงปีที่ผ่านมาไปงานแต่งมาหลายงานแต่ง แต่ก็ยัง
มองไม่ถึงภาพหรอก
ใช่ครับยังไม่ได้ผมคิดว่ายังไม่ถึงเวลานิชาก็ ยังต้องทำงาน
อือหือ
มี ความฝันมีสิ่งที่นิชาอยากจะไปให้ถึง
อืม
ตัวผมเองก็มีครับ
อือหือ
ประเทศเรายังไม่หลุดจาก1 ใน 10เลย
เขาคือ
ของขยะพลาสติกถ้าหลุดเมื่อไหร่ก็อาจจะคิดครับช่วยกันสิ
เดี๋ยว โอ้
<laughs> ช่วยกันผมจะได้คิดถึงเรื่องงานแต่งครับ
พูด
ช่วยกันได้ไหม
อันนี้ซีเรียสเลยใช่ไหม
ฝากพี่สื่อได้ไหมช่วยกันหน่อย
อ่ะช่วยช่วยเดี๋ยวช่วยโปรโมท
หลุดจาก1 ใน 10ของประเทศที่ทิ้งขยะลงทะเลมากที่สุดเมื่อไหร่
อืมแต่งเลย
อ่าฮะ
ผมจะเริ่มคิดเลย
อ่าฮะ
ว่า
แค่เริ่มคิดนะ
เป็นเวลาของเราแล้ว
งั้นแสดงว่าในช่วงเวลานี้ก็คอย support กันไปก่อนใช่ไหมครับผม
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วปีที่แล้วเดินสายไงหลายคนก็ไม่แซวแบบมีงานมีอะไรที่นู่น
อะไรนะ
ปีที่แล้วเดินสายงานแต่งกัน
มันไม่ได้เรียกว่าเดินสายหรอกครับสมาชิกวงแต่งงานเราก็ต้องไปร่วม ครับแต่ว่ามันแค่ยังไม่ถึงเวลาของผม
อ่าฮะเออ
ครับ ผมยังเด็กนะครับอายุเพิ่ง22เอง
อ่ะถ้าสมมติเรามองข้ามไอ้ 1 ใน
ย้อนสุด
10ไปถ้าเรามองเรื่องอายุเราควรจะมีประมาณเท่าไหร่ได้มองไว้ว่า
ถึงเวลา
จริงๆผมก็37แล้วนะครับ
อืม
แต่ว่า เรายังไม่หลุดจาก1ใน10
<laughs> ก็ยังยืนยันใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อ
ถ้าตอนนั้น แต่ถ้าตอนนั้นมัน43 44แล้วอะไรเงี้ย42แล้ว ถ้ายังไม่หลุดจาก1ใน10อีกผมอาจจะต้องคิดแล้ว
อ่าฮะ
ครับ
น้องก็รอไหวใช่ไหมพี่โน่
ต้อง
กดดันละ
เป็นกำลังใจให้เขารอให้ไหว
แต่เขาก็ไม่เคยพูดเรื่องนี้ไม่ขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ
ไม่เคยครับไม่เคยก็คือ
โอ้ก็ดีเนาะเขาไม่กดดันอะไรเลย
ใช่ก็เหมือนกับเราอยู่กับปัจจุบันนะแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขเหมือนกับเมื่อก่อนเราก็ไม่เคยบอกว่าเราจะต้องมาเป็นแฟนกันเป็นอะไรไม่เคยกำหนดสถานะขอแค่คนสองคนเข้าใจกันมันเป็นเรื่องของคนสองคนจริงๆนะครับ
อ๋อฮะ อ๋อฮะ
ต่อให้ ต่อให้พูดไป ว่าโอ้เรารักกันมากเราอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่า
ครับผม
คนสองคนมันไม่ได้รู้สึก ผมว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไร ดังนั้น มันอยู่ที่ความเข้าใจว่าเราอยากจะเปิดหรือเราอยากจะปิด
ครับผม
แต่เพียงแค่ผมกับนิชามองว่า ทั้งสองคนอยากทำงานอย่างเต็มที่โดยที่ไม่ได้เอาเรื่องส่วนตัว มาเป็นจุดขายหรือเป็นเรื่องใหญ่นะฮะเราอยากให้เรื่องของผลงานเป็นตัวพิสูจน์
ครับผม ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตเป็นเพลงเป็นภาพยนตร์ผมอยากให้แฟนๆมีความสุขแล้วก็โฟกัสกับตรงนั้นแต่ใครที่จะมีความสุขไปกับชีวิตส่วนตัวของเราด้วยเราก็ยินดีแต่เพียงแค่ว่าเราทั้งสองคนไม่ได้คุยกันไว้ว่าเราจะเอามาแบบ
ก็ happy ไปเลย กดดันแต่ละพูด
พูดเอามาบอกทั้งหมดนะอะไรเงี้ยไม่ใช่ครับ
อ่าฮะ อ๋อก็แสดงว่าสถานะตอนนี้สบายใจที่สุดแล้ว
แค่เราสองคนเข้าใจกัน สบายใจมาตั้งแต่รู้จักกันเลยครับ
อืม
ใช่ครับ
โอเคนะคะ
สบายใจมาตลอด
โอเคขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะคะ